มาใหม่ สีสันก็ มีสีลอกมั่งครับบนหลังคา ริ้วรอยมีฮะตามการใช้งาน ข้างบนมีsunroofด้วยนะครับ นี่ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ด้านหลัง สภาพภายในก็สวยนะครับ ภายในคอนโซลเบาะหนัง นะฮะ แล้วมีsunroofด้วยตัวนี้ อืม ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่มีถังแก๊สนะครับ เนี่ยถังแก๊สโดนัท แบบหาที่ว่างได้ที่วางของเยอะแยะเลยครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม แอร์เปิดด้านนี้ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูที่ห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องมีเสียง ดังนิดหน่อยนะฮะตามการใช้งาน นิ่งๆเลยนะครับเครื่อง มีเสียงลักษณะคล้ายๆวาล์วดังนิดหน่อย พอรถใส่แก๊สหัวฉีดมานะครับ สภาพก็ยังโอเคใช้ได้นานอยู่